สวัสดีครับวันนี้นะครับช่อง Milk The Duck นะครับก็มี ข้อมูลดีๆมานำเสนอนะครับก็คือปัญหาของเพื่อนๆนะครับที่ติดปัญหาว่าเวลาเราใช้ตัว Google นะที่เราจะพิมพ์พูดเนี่ยนะฮะที่เราจะพูดมันนะ search มันอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มันไม่ยอมพิมพ์เป็นภาษาไทยให้นะฮะ อย่างของผมเนี่ยผมแก้แล้วเรียบร้อยนะครับสมมติว่าเราผมพิมพ์ตอนนี้นะครับพูดเป็นภาษาไทย มันก็พิมพ์เป็นภาษาไทยให้ใช่ไหมครับแต่ว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับ Android ตัวใหม่นะครับตัวเวอร์ชัน12 เนี่ยครับที่กำลังพบกันเยอะๆตอนนี้นะครับก็คือว่าพอเวลาเราต้องการกดเซต ตรงเนี้ยให้มันเป็นภาษาไทยแบบเนี้ย แล้วคนที่กดไม่ได้นะครับคือ default ของเครื่องที่มาบางทีมันไม่ให้กดหรือกดเลือกไม่ได้นะอย่างเงี้ยเรากดเลือกไปเนี่ย เลือกเสร็จอะไอ้ปุ่มเนี้ยมันไม่มีนะครับไอ้ปุ่มโอเคเนี่ยมันหายไปนะครับมันจะแบบมีเลื่อนให้เลือกแต่ว่า กดโอเคไม่ได้เพราะปุ่มมันไม่มีนะวิธีการนะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับไปที่ setting นะ setting ของเครื่องนะครับที่เป็นรูปกงจักรนะที่ผมเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้ามาที่ setting ใช่ไหมครับเราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะเนี่ยเลื่อนล่างสุดเลยนะ ดูคำว่า general management เนี่ยนะครับก็คือจัดการทั่วไปนะมันก็จะเป็นภาษาไทยจะเป็นภาษาคีย์บอร์ดวันที่เวลาอะไรพวกนี้นะครับเลื่อนลงมาให้สุดอะ ง่ายๆนะครับแล้วเรากดเข้าไป พอเรากดเข้ามาเสร็จใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องดูนะก็คือ เราอันนี้จะเพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้นะครับก็คือตัว language ตัวนี้นะแต่เพิ่มไว้ก่อนก็ได้นะครับเราเพิ่มเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับกด add ตรงนี้แล้วเพิ่มภาษาไทยภาษาอังกฤษให้มันมี2ภาษานะครับ อย่างแรกนะครับอย่างที่2นะฮะที่สำคัญก็คือ เวลาเราเลือกคีย์บอร์ดเนี่ยตอนนี้ของใหม่ Samsung มันจะไม่มีให้เรา disable ในการเลือกนะ มันบังคับเราให้เลือก ไอตัวคีย์บอร์ดของมันด้วยนะครับ เราก็จะเลื่อนลงมาดู ที่คีย์บอร์ดอันนี้ นี่ครับ keyboard list อันต่อมานี่ครับในนี้เราเข้าไปเลือกเราเลือกแค่ให้มันเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเช่นเดิมนะครับเหมือนกับที่เราทำเมนูนะเพื่อมันจะพิมพ์ได้ทั้ง2ภาษานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาดูที่ ด้านล่างของมันนะ ด้านล่างใต้คำว่า Samsung Keyboard Setting เนี่ยนะการตั้งค่า คีย์บอร์ด Samsung เนี่ยด้านล่างของมันนะครับคือ Keyboard List กับ Default เนี่ยนะครับ ตอนแรกนะมันจะติ๊กอยู่หมดเลยนะครับมันจะติ๊กอันนี้แล้วก็ติ๊กอันนี้ ติ๊กอันนี้ติ๊ก Samsung Voice Input ของมันด้วยนะครับซึ่ง มันไม่สามารถพูดภาษาไทยได้นะถ้าเพื่อนที่อยากใช้ภาษาไทยนะครับให้เซตตามผมง่ายๆแค่นี้เลยนะก็คือให้เราปิดให้หมดเลย เราเปิดแค่ สำคัญนะ ถ้าเปิดดูนะมันจะมี 2 อัน มี Google Voice Typing กับ Google Voice Type Legacy นะครับ ตอนแรกผมเลือก Voice Typing นะ เหมือนตามที่ในเน็ตเขาสอนนะ มันก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นเวอร์ชันใหม่ที่มันยังไม่โอเคนะครับ ตัว Legacy ตัวนี้มันจะเป็นตัวคล้ายๆเป็นตัวเก่าที่เรายังสามารถดำเนินการใช้กับภาษาไทยเราได้อยู่นะ ให้เราปิดอันนั้นเนี่ยกดเปิดกดปิดเงี้ยครับเดี๋ยวมันก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงนะ มันจะให้เราทำการไอ้นั่นใหม่ก่อนนะรีเซ็ตเครื่องใหม่ก่อนนะครับ ซึ่งไม่ในขณะนี้คือผมเปลี่ยนไปแล้ว ผมเลือกแค่เฉพาะนี้เดียวนะครับ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บ มันก็ให้เรารีเซ็ตเครื่องใช่ไหมเราก็แค่กดรีเซ็ตสตาร์ท restart เครื่องใหม่ พอหลังจาก restart เครื่องใหม่ปุ๊บ ตอนนี้พอเวลาเราเข้าหน้าที่เวลาเราจะพิมพ์ข้อมูลอะเวลาตอนเราพูดตอนนี้มันจะใช้ได้ทั้ง2ภาษาเลย ถ้าผมพูดภาษาไทย โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยพี่น้องผมลบก่อน ผมพิมพ์เลยฮะปึ๊บโฟกัสครับโฟกัส ผมพูดภาษาไทย พูดภาษาไทยครับ ภาษาอังกฤษ Speak English. Can you type in English? Can you talk English? Okay. It's okay. Thank you. เราสามารถพูด2ภาษาพร้อมกันได้เลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ก็สะดวกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้นะส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้ทีละภาษาเนาะ ไทยเราก็จะไทยอย่างเดียวนะ อังกฤษก็จะอังกฤษอย่างเดียวนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดปัญหานะ ก็ลองเอาไปทดสอบใช้กันดูนะครับ ใครติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะ แล้วก็ผมก็ถ้ามีเวลาก็จะเข้ามาดูนะ แล้วก็มาช่วยกันหาคำตอบกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ สวัสดีครับ